แม่แย้มในวัย50ต้นๆที่ยังคงความสวยสะพรั่งผิวพรรณผุดผ่องแม้ จะมีริ้วรอยตามวัยบ้างแต่หุ่นยังดีกว่าผู้หญิงรุ่นเดียวกันที่ใช้ชีวิตหนักหน่วงแบบชาวบ้านทั่วไป เดินเข้าไปหาบุญล้อมผู้เป็นสามีในวัย60ปลายๆที่ร่างกายเคยแข็งแรงแต่ตอนนี้ผอมซูบมีแต่หนังหุ้มกระดูกเพราะโรคที่รุมเร้า ใบหน้าที่เคยดำกร้านจากการทำไร่ทำนาบัดนี้ซีดเซียวมีแววตาอ่อนแรง และเต็มไปด้วยความกังวล พ่อล้อมกินน้ำหน่อยนะจ๊ะ เสียงบุญล้อมไอโคลกแคกแคกฉันไม่อยากให้แม่แย้มต้องมาลำบากเพราะฉัน ในตาที่เคยสดใสของแม่แย้มตอนนี้ กลับหม่นหมองและเต็มไปด้วยความเหงา พูดอะไรอย่างนั้นละพ่อเอง ฉันเป็นเมียพ่อนะ ลำบากแค่ไหนฉันก็ต้องดูแลพ่อ พ่อพูดแบบนี้ เหมือนจะทิ้งฉันไปซะอย่างนั้น แม่แย้มกำลังเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้พ่อบุญล้อม เสียงบุญล้อมหายใจติดติดขัดขัดว่าแต่พ่อล้อมดาวเรืองลูกเรา มันหายไปไหนมาเป็นอาทิตย์แล้วก็ไม่รู้ มันไม่คิดจะมาเยี่ยมพ่อเลยเหรอ พ่อไม่คิดถึงมันบ้างเหรอ โถแย้มอย่าไปว่าลูกมันเลย มันมีครอบครัวของมันแล้ว ให้มันอยู่กับผัวมันเถอะ เนื้อคู่เฮ้อฉันกับพ่อ เราก็อยู่กันมาจนมีลูกมีหลานแล้ว แต่พ่อกลับมาเป็นแบบนี้ ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วพ่อมัน แม่แย้มสะอื้นเบาๆ แล้วก็เงียบไป มีแต่เสียงถอนหายใจยาวๆของพ่อบุญล้อม แม่แย้มปาดน้ำตา จะพ่อบุญล้อม งั้นแม่ไปตามดาวเรืองกับไอ้เรืองมาอยู่เป็นเพื่อนที่บ้านเรา พ่อว่าไงนะ ให้มันมาอยู่ด้วยเหรอ แล้วใครจะไปทำไร่ทำนาให้เราละทีนี้ ฉันสังขารไม่ไหวแล้วแย้ม ฉันอยากเห็นหน้าลูกหน้าหลาน ฉันไม่อยากอยู่คนเดียว พ่อล้อมพ่อไม่ได้อยู่คนเดียว พ่อมีฉันนี่ แม่แย้มถ้าฉันไม่อยู่แล้ว แกจะได้มีคนดูแล ฉันเป็นห่วงแก พ่อพูดอะไรแบบนั้นเหมือนพ่อจะไปไหน พ่ออย่าพูดอย่างนี้สิ เอาหน้าไปเถอะ ไปตามดาวเรืองกับไอ้เรืองมา ฉันอยากเจอ แม่แย้มนิ่งเงียบไปพักใหญ่ เอาเถอะ ถ้าพ่อต้องการอย่างนั้น ฉันจะไปตามลูกสาวเรากับลูกเขยมาให้ ต่อมาอีกหลายวัน เสียงรถกระบะเก่าๆวิ่งมาจอดหน้าบ้าน มีเสียงคนลงจากรถ ดาวเรืองเริงมาแล้วเหรอลูก ดาวเรืองที่มีรูปร่างเล็ก และผิวคล้ำเหมือนพ่อเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยแสดงออก แม่คิดถึงจัง พ่อเป็นไงบ้างดีขึ้นบ้างหรือยัง ก็ ก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละลูกไม่ดีขึ้นเลย ไอ้เริงในวัย30ต้นๆที่รูปร่างสูงใหญ่กำยำผิวสองสีหน้าตาคมคายมีรอยยิ้มและแววตาเจ้าชู้ แม่ครับ ให้ผมเข้าไปดูพ่อตาหน่อยนะครับ เออ เข้าไปเลยลูก เข้าไปเลย พ่อแกคงดีใจที่ได้เจอพวกแก ดาวเรืองกับไอ้เริงเดินเข้าไปในบ้าน เสียงดาวเรืองคุยกับพ่อเสียงอ้อแอ พ่อจ๋า ดาวเรืองมาแล้วนะ หายเร็วๆนะพ่อ ดาวเรืองจะอยู่เป็นเพื่อนพ่อเองต่อนนี้ไป ดาวเรือง ดีแล้วลูก ที่มา พ่อคิดถึงมาก พ่อจ๋า พี่เริง เขาเป็นคนดีนะพ่อ เขาดูแลดาวเรืองดี พ่อไม่ต้องห่วง พ่อตาครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะดูแลทุกคนเอง บุญล้อมไอโคลก ไอ้เริงรีบเข้าไปประคอง ไอ้เริง ไปช่วยแม่เตรียมกับข้าวดีกว่า ครับแม่ ผมไปช่วยแม่ทำครัวดีกว่า ให้ดาวเรืองอยู่กับพ่อตาก่อน เออดีดี ไปเถอะ ไปกับแม่ แม่แย้มกับไอ้เริงเดินออกไป เหลือเพียงเสียงบุญล้อมกับดาวเรืองอยู่ในห้อง ตัดฉากมาในครัว ไอ้เริงยืนหั่นผักอยู่ข้างๆแม่แย้ม ใบหน้าหล่อคมคายของเขาดูตั้งใจกับการทำอาหารจนแม่แย้มแอบมองแล้วเผลอใจลอยไปในภวังค์แล้วหันมาถาม แม่ครับ ผมเห็นแม่ดูเหนื่อยๆนะ ก็เหนื่อยแหละลูก พ่อแกไม่สบาย แม่ก็ต้องดูแล เป็นห่วงแก ในใจของแม่แย้ม มีบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้น ความเหงาที่สะสมมานาน ความปรารถนาที่ต้องเก็บซ่อน เมื่อเธอได้อยู่ใกล้ ได้มองใบหน้าหล่อเหลา ได้ยินเสียงนุ่มๆของลูกเขย หัวใจที่แห้งเหี่ยวก็เริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เธอรู้ดีว่ามันผิด แต่ก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ ผมก็เป็นห่วงแม่นะครับ แม่ก็พักบ้างนะครับ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วย บอกผมได้เลยนะครับ แม่แย้มหันไปมองไอ้เริงที่ยิ้มอบอุ่นให้เธอ ไอ้เริง แกนี้ ดีกับแม่จริงๆ แม่ก็ดีกับผม ผมก็อยากจะดูแลแม่ แม่แย้มค่อยๆหันกลับมาทำกับข้าวต่อ เธอแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินคำพูดของไอ้เริง และพยายามบังคับหัวใจที่เต้นรัวๆให้สงบลง แม่ เดี๋ยวผมช่วยนะครับ ไอ้เริงยื่นมือมาช่วยแม่แย้มปอกมะนาว มือของพวกเขาแตะกันเพียงเล็กน้อย แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นมากมายเกินกว่าจะอธิบาย แม่แย้มชักมือกลับอย่างรวดเร็ว เธอพยายามเก็บสีหน้าและอาการทั้งหมดเอาไว้ แต่ทันใดนั้นใบหน้าของดาวเรือง ลูกสาวผู้เป็นที่รัก ก็ลอยขึ้นมาในความคิดอย่างชัดเจน ความรู้สึกผิดบาปกัดกินหัวใจ เธอสะบัดความคิดทั้งหมดออกจากหัว และพยายามหยุดการกระทำที่สุ่มเสี่ยงนี้ ความปรารถนาที่ต้องปิดบังเอาไว้ อีกวันต่อมา พ่อหลอม ฉันว่าเราต้องทำรั้วลวดหนามที่สวนสักทีนะ เจ้าของที่ข้างๆก็หาเรื่องเราไม่หยุดหย่อนเลย เออ นั่นสิ แต่พ่อไม่มีแรงจะไปทำหรอก เราคงต้องจ้างคนมาทำ ไอ้เริงในวัย30ต้นๆที่รูปร่างสูงใหญ่ กำยำผิวสองสีหน้าตาคมคายมีรอยยิ้มและแววตาเจ้าชู้ปรีเข้ามาหาทันทีที่ได้ยินบทสนทนา แม่ยายครับพ่อตาครับ ไม่ต้องจ้างใครหรอก ให้ผมทำให้เองจิบจิบ แม่แย้มมองหน้าไอ้เริงด้วยความประหลาดใจ แกจะทำได้เหรอ ไอ้เริง งานมันหนักนะ ไอ้เริงยิ้มอย่างมั่นใจ ได้สิครับแม่ งานหนักแค่นี้สบายมาก ผมอยากจะช่วยพ่อตาแม่ยายประหยัด จะได้เอาเงินไปใช้เรื่องอื่น เยี่ยมแกนี่เป็นลูกเป็นเขยที่น่ารักจริงๆ แม่แย้มมองไอ้เริงด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ความปลื้มใจ ความชื่นชม และความรู้สึกต้องห้ามที่ยากจะปกปิด เช้าวันใหม่ พ่อบุญล้อมพยายามลุกจากที่นอนเดินไปที่หน้าต่างแล้วมองไปที่สวน แม่แย้มดูสิไอ้เริง มันไปล้อมที่สวนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มันขยันเหมือนพ่อตาไม่มีผิดเลยนะแย้ม แม่แย้มเดินไปที่หน้าต่างมองตามพ่อบุญล้อม นั่นสิพ่อ ฉันว่ามันคงตื่นไปตั้งแต่ไก่โห่แล้ว ดาวเรืองมันก็ไปทำงานโรงงานเย็บผ้าตั้งแต่เช้าตรู่ ไม่รู้เมื่อไหร่จะกลับมา บุญล้อมมองไปที่สวน เห็นเจ้าเริงกำลังขุดหลุมอย่างขมักเขม้น แววตาของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชม และภูมิใจในตัวลูกเขยคนนี้ แม่แย้มฉันว่าแกเอาข้าวเอาน้ำไปให้ไอ้เริงกินหน่อยสิ มันคงจะหิวแล้ว แม่แย้มหน้าแดงเล็กน้อย แต่ก็รีบหันไปทำตัวให้ปกติ ให้มันพักก่อนเถอะพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเอาไปให้ เออดีดีรีบไปหน่อยนะ ฉันเป็นห่วงมันกลัวจะหิว แม่แย้มพยักหน้าแล้วเดินเข้าไปในครัว ในใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งดีใจ เขินอาย และรู้สึกผิด เธอพยายามยับยั้งชั่งใจ แม่แย้มเดินถือสำรับข้าวและเหยือกน้ำมาถึงแปลงสวน ภาพที่เห็นทำให้เธอต้องหยุดชะงัก ไอ้เริงถอดเสื้อออก เผยให้เห็นแผ่นหลังที่กว้างไหล่แข็งแรงและกล้ามเนื้อเป็นลอนสวยงาม เหงื่อไหลลงตามแผ่นหลัง ผิวสองสีของเขามันวาว แม่แย้มมองภาพนั้นด้วยใจเต้นไม่เป็นจังหวะ
ความปรารถนาที่เก็บซ่อนไว้มานานกำลังจะปะทุขึ้นอีกระลอก เสียงลมหายใจของแม่แย้มเริ่มหอบถี่ รู้สึกเหมือนร่างกายร้อนรุ่มไปหมด อยากวิ่งเข้าไปสัมผัส อยากลูบแผ่นหลังที่ชุ่มเหงื่อ แต่ภาพลูกสาวดาวเรือง แวบเข้ามาในหัว เธอสะบัดหัวไล่ความคิดบ้าๆออกไป ไอ้เริงเงยหน้าขึ้นพอดี อ้าวแม่มาแล้วเหรอครับ ผมกะว่าพักเที่ยงแล้วจะเข้าไปกิน ไม่เห็นแม่มา แม่แย้มพยายามทำเสียงปกติที่สุด แม่เห็นแกขยัน เลยเอาข้าวเอามาให้กินก่อน กลัวจะหิวซะก่อน ไอ้เริงยิ้มกว้าง เผยฟันขาวๆ ขอบคุณนะครับแม่ยาย พอดีเลย ผมกำลังหิวอยู่พอดี ไอ้เริงหยิบผ้ามาเช็ดเหงื่อ แล้วสวมเสื้อกลับ แม่แย้มรีบเบนสายตาไปทางอื่น รู้ดีว่าถ้ามองอีกนานคงยับยั้งใจไม่อยู่ แม่แย้มยื่นสำรับข้าวให้ มือของพวกเขาแตะกันเพียงเล็กน้อย ความรู้สึกเกิดขึ้นมากมายเกินกว่าจะอธิบาย เธอรีบเดินกลับไปโดยไม่หันกลับมองไอ้เริงอีกเลย ตกเย็น ไอ้เริงเดินเข้ามาในบ้านด้วยรอยยิ้มสดใส แม่แย้มมองออกไปนอกบ้าน เห็นรั้วลวดหนามตั้งตระหง่าน เรียงรายสวยงาม โหไอ้เริงงานเสร็จแล้วเหรอ ไวจริงๆ แกนี่เก่งเหมือนพ่อเลยนะ พ่อตอนหนุ่มๆก็ทำอะไรไม่เคยพลาด บุญล้อมมองไอ้เริงด้วยแววตาภูมิใจ เริงแกเหมือนฉันตอนหนุ่มๆไม่มีผิดเลยนะ ขยันอดทนเก่ง ฉันดีใจจริงๆที่ได้แกมาเป็นลูกเขย พ่อตาพูดเกินไปแล้วครับ ผมก็แค่อยากช่วย จะได้ประหยัดค่าจ้างไปได้บ้าง ไม่ต้องมาถ่อมตัวหรอกน่า วันนี้ฉันจะให้แม่แย้มจัดกับข้าวชุดใหญ่ฉลองที่แกทำสำเร็จ ไม่ต้องเสียเงินจ้างคน แบบนี้ต้องเลี้ยงฉลองซะหน่อย แม่แย้มได้ยินก็รู้สึกใจเต้น ใบหน้าแดงระเรื่อ พยายามเก็บอาการทั้งหมดไว้ ก็ได้พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเตรียมให้ แกไปอาบน้ำอาบท่าเถอะไอ้เริง จะได้มานั่งกินข้าวฉลองด้วยกัน ไอ้เริงยิ้มกว้างแล้วเดินไปห้องน้ำ แม่แย้มมองตามแผ่นหลังของลูกเขย หัวใจเต้นรัว ยับยั้งชั่งใจแต่แอบดีใจที่จะได้นั่งกินข้าวกับเขา แค่คิดก็มีความสุขแล้ว บนโต๊ะอาหารมีกับข้าวชุดใหญ่ที่แม่แย้มเตรียมไว้ พ่อบุญล้อมนำเบียร์มา2 ขวดแล้วรินใส่แก้ว นี่ไอ้เริงกินเบียร์ฉลองกันหน่อย วันนี้แกทำได้เยี่ยมมาก ขอบคุณครับพ่อตา แต่พ่อตาไม่กินเหรอครับ ไม่ไหวแล้ว ฉันกินแก้วเดียวก็พอ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ แกกับแม่แย้มก็กินกันไปก่อนเลย ไม่ต้องรอลูกฉันหรอก ดาวเรืองบอกต้องทำโอที คงกลับดึก บางทีก็อาจนอนค้างบ้านเพื่อนแถวโรงงาน ยังไงฉันไปนอนก่อนนะ พ่อบุญล้อมเดินจากไปอย่างช้าๆ ทิ้งให้แม่แย้มกับไอ้เริงนั่งอยู่ด้วยกันเพียงลำพัง ความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงแก้วกระทบกัน แม่ครับวันนี้แม่สวยมากนะครับ แม่แย้มที่กำลังจะยกแก้วขึ้นดื่ม ชะงัก ใบหน้าแดงก่ำ แต่พยายามทำตัวปกติที่สุด พูดอะไรอย่างนั้น ไอ้เริงแม่แก่แล้ว ไม่จริงหรอกครับแม่แม่ยังสวย สวยกว่าดาวเรืองอีก ผมพูดจริงๆนะ ไอ้เริงจ้องแม่แย้มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกยากจะบรรยาย แม่แย้มได้แต่นั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุ รู้สึกเหมือนตกอยู่ในห้วงเสน่ห์อันตราย แต่ก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ เพราะคำพูดของไอ้เริง เหมือนน้ำทิพย์หล่อเลี้ยงหัวใจที่แห้งเหี่ยวของเธอมานาน เธอหลงไหลในความหล่อและเสน่ห์ของลูกเขย เป็นทุนเดิมทั้งที่รู้ว่าเขาคือผัวลูกสาว แต่ความปรารถนาที่เก็บซ่อนไว้มานานกำลังจะทำให้ใจเธอทำสิ่งผิดพลาดมหันต์หลังจากกินข้าวเสร็จ แม่แย้มและไอ้เริงช่วยกันเก็บจาน
แม่แย้มเดินไปที่อ่างล้างจาน ไอ้เริงเดินตามไป ยืนอยู่ข้างหลังเธอ แม่ให้ผมช่วยนะครับ ไม่ต้องหรอก ไอ้เริง แกไปพักเถอะ เดี๋ยวแม่ทำเอง ไอ้เริงไม่ได้ตอบ แต่ค่อยๆยื่นมือไปโอบเอวแม่แย้มจากด้านหลัง หัวใจแม่แย้มแทบหยุดเต้น พยายามขัดขืน แต่ก็ทำไม่ได้ ร่างกายแข็งทื่อ ไอ้เริงแก แกทำอะไรปล่อยแม่นะ ผมขอโทษนะครับแม่ แต่ผมรักแม่ ผมรักแม่มานานแล้ว แกพูดอะไร แกเมาแล้วปล่อยแม่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวดาวเรืองมันรู้ ดาวเรืองไม่รู้หรอกครับนะแม่ ถ้าแม่ไม่รังเกียจลูกเขยคนนี้ ผมจะทำให้แม่มีความสุข อย่างที่แม่ไม่เคยได้รับมาก่อน ไอ้เริงค่อยๆซบหน้าลงบนไหล่แม่แย้ม สูดดมกลิ่นกายของเธอ แม่แย้มหลับตาลง หายใจหอบถี่ ร่างกายอ่อนระทวย รู้ดีว่ามันผิด แต่ก็อยากลองสักครั้ง เพื่อตอบสนองความปรารถนาที่เก็บซ่อนไว้มานาน ไอ้เริงดึงร่างแม่แย้มเข้ามาใกล้มากขึ้น ขณะที่ทั้งคู่ยืนอยู่ที่ซิงค์ล้างจานฟองน้ำ และขวดน้ำยาล้างจานอยู่รอบตัว หัวใจทั้งสองเต้นแรงจนแทบได้ยินชัดเจน ลมหายใจร้อนผสมกันในอากาศ แม่แย้มกัดริมฝีปากเล็กน้อย รู้สึกถึงแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทาน มือไอ้เริงไต่ไปตามหลังแม่แย้ม ขณะที่เธอพิงตัวเขาเข้ากับขอบซิง แม่ยายแย้มยิ้มและสอดมือจับมือเขาไว้แน่น ทั้งคู่ยืนแนบชิดกัน ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อพวกเขาสองคน แสงไฟสะท้อนบนฟองสบู่และหยดน้ำ ความใกล้ชิดและกิจกรรมที่ทำอยู่ทำให้หัวใจทั้งคู่ร้อนแรง ถึงพริกถึงขิง อย่างที่ไม่เคยเป็นและรู้สึกมาก่อน เป็นความรู้สึกที่ถูกเติมเต็ม รุ่งเช้าของอีกวัน พ่อบุญล้อมกับดาวเรืองนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร บุญล้อมมองไปที่แม่แย้มที่กำลังจัดกับข้าว ใบหน้าของแม่แย้มดูสดใสมีชีวิตชีวา รอยยิ้มของเธอดูมีความสุขมากกว่าที่เคยเป็นมา พ่อค่ะ แม่ดูมีความสุขขึ้นนะ ดาวเรืองกลับมา เห็นแม่ยิ้มได้ ก็ดีใจนะ นั่นสิลูก พ่อก็ว่างั้นแหละ สงสัยจะมีคนมาอยู่เป็นเพื่อน แม่แกเลยไม่เหงา ดูสิหน้าตาผ่องใสขึ้นตั้งเยอะ ดาวเรืองยิ้มอย่างมีความสุข เธอไม่รู้เลย ว่าความสุขที่เห็นในดวงตาแม่ นั้นไม่ใช่ความสุขจากการที่เธอได้กลับมาอยู่ใกล้ แต่เป็นความสุขที่เกิดจากการได้อยู่กับลูกเขยของพ่อ และผัวของเธอนั่นเอง ไอ้เริงเดินเข้ามาในครัว เขายิ้มให้ดาวเรือง ก่อนจะเหลือบไปมองแม่แย้ม สายตาของพวกเขาสบกันเพียงชั่วครู่ แต่ในแววตานั้น มีความลับมากมายที่ไม่อาจเปิดเผยได้ แม่แย้มยิ้มให้ไอ้เริงเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนา เป็นรอยยิ้มที่ดาวเรืองและพ่อบุญล้อมไม่มีทางเข้าใจ ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของ แม่แย้มแม่ยายกับไอ้เริงลูกเขยนะคะ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีก เม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินรักคุณผู้ฟัง